ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับท่ามกลางสายฝนไง ท่ามกลางสายฝนไง บ้ามีได้มายามตรงครับ บ้ามีได้มายามตรง น้ำบักหลายขนาดนี้บ้ามีว่าเป็นตรงสีแตกพี่น้องผมบ้ามีว่าเป็นตรงสีแตก เอาคู่บักใหญ่มา กลับมาเบิ้งกันว่าบ้ามีสีได้อีหยังแหละครับ กลับมาเบิ้งกันว่าบ้ามีสีได้อีหยังเนาะครับเนาะ กับตรงแตก The series เฮาพี่น้อง ตั้งไว้ไสล่ะ จักสิตั้งไว้ไสบาทนี่เอาโอ้ย ครับ เอาคูมาย่างดีปกติขันน้ำแนวนี่แม่นว่า คูปีที่พี่น้องเห็นกันนี่คือ คือขันน้ำขนาดนี้ไหลขนาดนี้จังไดต้องกระแตกพี่น้องผม แต่ว่าเผอิญว่า ขันบ้ามีซ่อมแล้วข้าเจ้าสิมาทางพุ่นอยู่พี่น้องข้าเจ้าสิมาทางพุ่นลงเบิ่งเอามันแปลน กะ กะบ่ได้ว่ากันแต่ว่าเขาไปบอกแล้วไปเว้าเพิ่นแล้วไปบอกเพิ่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อกับต้องแตกในซีรีส์เพิ่นก็ว่าเอออยู่ เพิ่นกายหมู่บ้านกายร้านบ้ามีก็ถามบ้ามีดีๆอยู่เด้ ก็สิบ่กล้าเอาบาทบ้ามีมามาเบิ่งนํกันครับว่ามันสิเป็นแนวใดถ้าเบิ่งลักษณะตรงแล้ว บ้ามีว่ามันเป็นลักษณะตรงที่ถือกที่ถือกยามแล้วเพราะว่าน้ำเมื่อคืนฝนตกแห้งที่สุดพี่น้องผมเกินน้ำล้นน้ำท่วม ว่านปุ๋ยปุ๋ยก็เป็นน้ำน้ำเบิดหรอ นี่พี่น้องน้ำมันต้องหลายแม่ป่า ปกติแตกคู่ปีให้พี่น้องได้เบิ่งกันเอา มาเบิ่งกันว่าสิมีจักตัว มันเปลี่ยนโพด มาเบิ่งกันพี่น้องผมคือว่าตรงบ้ามีบ่หมานเองบอกกับบ่กล้าว่าผู้ใดอุ้ยปลาควาพี่น้องผมปลาควาปลาควาปลาควา ได้ปลาควาแล้วตัวนึง ต้มต้มต้มปลาควาพี่น้องผม โอ้ โอ้ปลาควาพี่น้องผมปลาควา ปลาควาปลาควาปลาควาตรงแตกเลยซีรีพี่น้องมีตัวหนึ่งแล้วมีตัวหนึ่งแล้ว โอ้โห มีตัวหนึ่งแล้ว มีตัวหนึ่งแล้ว ตรงแตกเลยซีรีส์เด้อพี่น้องเด้อตรงแตกเลยซีรีส์พี่น้องผม สุดยอด สุดยอดมีอีกวะ ขันมันมีตัวเดียวนี่บ้ามีสงสัยว่าฮอกก็ลงต้องถือเอาแน่นอน ตามหลักมันต้องหลายกว่านี้เนาะครับเนาะตามหลักมันต้องหลายกว่านี้ ตามหลักมันต้องหลายกว่านี้ เบิ่งจังไดล่ะบาดนี้โอ้ มันขาดบ่ คือจังไดเดี๋ยวนี้ ทรงคือเป็นแนวนี้ คือเฮาสิทดลองบ่พี่น้องเอาจังซี่ เอาจังซี่บ้ามีสิปล่อยปลาไว้นี่เราสิบอกฟ้านทื่อมาเอาว่าสิยั่งบ่ล่ะบ้ามีสิเช็คห้อยหัวหูหัว คันมันบ่มีหูหัว ก็แสดงอันอันจังซี่มันออกบ่ได้ดอกนี่คันหัวมันต้องหัวทางลุม บ่มีพี่น้องบ่มีบ่มี บ่มีห้อยหัวครับบ่มีห้อยหัว บ่มีห้อยหัวครับหัวทางเทิงฝามันอยู่ลุม โอ้มียักษ์ตัวพี่น้องมียักษ์ตัว หลังจากที่เขาบอกคุณไปแล้วมันสิได้ผลบ่กับการว่าอย่ามาเอาปลาข่อยเด้อ โอ้โอ้พี่น้องผมได้การได้การ มันมือหนึ่งตักมือหนึ่งจับมันสิได้บ่ล่ะ โอ้ยมีสองตัวถอนตัวพี่น้องปลา เอาเดี๋ยว ขึ้นเหลือหน่อยแท้ แต่เก่าคือหลายกว่านี้อยู่ นี่ปลาสองตัวพี่น้องผม แม่นบ่ โอ้ยว่ามันต้องเต็มตรงเลยนี่ ตามหลักมันต้องเต็มตรงพี่น้อง เอาก้อนอยู่ดอกเว้ย แบบนี้บ่ยั่งดิคันเอาไว้ บ่ยั่งแท้ๆผู้นั้นน้ำมาขนาดนี้ปลาลงหน่อยมันแม่นบ่เหรอ บ่มีบ่อยากเสียเว้ย เอาจังไดล่ะพี่น้องมือหนึ่งทายกล้องมันก็ตั้งบ่ได้พี่น้อง โอ้ โอ้เต้นมา เต้นมา เต้นมา เอาจังไดดีวะ อย่าว่าบ้ามีนะครับเด้อ ไหนล่ะ โอ้ อืมกูกับมานายเถอะเนาะ มันมือเดียวพี่น้องผมปลาลงสองตัวเป็นไปได้จังไดวะ น้ำไหลแห้งๆไหม ต้องกำพี่น้อง ต้องกำข้อ ประเด็นสำคัญคือมันติด วิสัยละเอียด โอ้ยเอายากสิพี่น้อง เอาทิม ซาอย่างเงี้ยทิมก้อนพี่น้อง โอ้ยผู้มาเอาคือสิตักเอาตักเอาเนาะปลาควาไหม วิสัยละ วิสัยละพี่น้องผม โอ้โอ้พี่พี่พี่ โอ้ย ความสิหงุดหงิดล่ะ เออ โอ้โอ้ ได้แล้วพี่น้อง โอ้ย ได้แล้ว สองตัวพี่น้องผม สองตัวพี่น้องผม เอา โอ้นี่ตัวหนึ่งอยู่ ตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งอยู่ โอ้นี่นี่นี่พี่น้องผมนี่นี่นี่ เด็ดปลาสามตัวพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันว่า เออได้สามตัว มันต้องหลายกว่านี้แหม่ เอาบ้ามีคิดไปเองนั่นเอาจังสี่ซะบ่บ่บ่ได้ว่าให้ผู้ใดดอก บ่ได้ว่าให้ผู้ใดดอกพี่น้อง แต่ว่าทางยางมันง่ายง่ายดินี่ยางเลาะกระไผ่มานี่นี่ ยางเลาะกระไผ่มานี่มานี่ก็ตักเอาโลด ตรงแตกเลยซีรีส์พี่น้องผม มันต้องหลายกว่านี่มันมีปลาสามตัวนี่ไหม ก็ว่า มีปลาดุกอีกตัวหนึ่งว่ามีจับปลาดุกบ่ได้แต่ว่าสิใส่อ่า สิใส่วิธี การเอา เอาถ้วยมาตักเอา ฉุกเราหุกแน่เด้อพี่น้องเด้อ ฉุกเราหุกแน่พี่น้องผม จังไหนก็งามๆแล้วพี่น้องผมงามๆตามหลังมาต้อง บ้ามีบ่ได้ภาค ตรงหัวบ่ ผู้ใดที่ติดตามบ้ามีมาตลอดมีแต่เทียละเครื่องคู่พี่น้องบ่มีคำว่าเอาซ้ำนี่ ใส่ละบาทนี่ บ่ดูเขาดิ ตายละ โอ้ ใส่ปลาดุก ยังเงี้ยชัดๆตัวนี้เทียม ไปน้ำยังเงี้ยแล้ววะ ปู โอ้ปูปู เอาปูอยู่พี่น้อง บ่ถึก ปลาดุกบ่มี ปลาดุกบ่มี โอ้นี่เดี๋ยวปลาดุก โอ้ โอ้ มามึนเทียนนี่ เออ ลงคุพอดี ปูพี่น้อง โอ้ยปวดเอว เอาอย่างเงี้ยออกก่อนพี่น้องผมไหนๆกันไหนๆแล้วเอา อุ้ยปวดเอว เอาตรงลงพี่น้องบาทนี่ ปลาไหม เป็นตะเงือดเถอะวะ ปวดเอวแห้ง มาอย่างสั่นบ่มีบ่อยากบอกทางยางยางยางหิมไฟมาแล้วก็เลี้ยวโลดนะพี่น้องผม นี่แหละครับใส่ปลาสามตัวเหยียบบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเหยียบบ่ได้ตรงแตก The series ของเฮาพี่น้องเอ้ย ตรงแตก The series ของเฮา เอาขอบคุณทุกไลค์ทุก sub ทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือก็พี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำบอกคำจาเยี่ยท่าทางที่บ่สุภาพอยู่ว่าไปว่ามีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ้ามีสิไปถามเพิ่นอีกมันต้องพูดคุยถามกันได้นั่นแหละมันก็แบ่งกันไปกินแต่ว่า มันสิโชคหมานซ้ำนี่แหละ คันเฮาตีในแง่ดีเฮาเฮาคิดในแง่ดีก็คือ มันซ้ำนี่เองปานบ่ทันลงเดี๋ยวเช้าๆสวยๆมากอาจสิลงหลายกว่านี้ จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะจังว่ากันแต่ว่าน้ำขนาดนี้ปกติเครื่องคูเอาเมียแน่นอนขอบคุณครับสวัสดีครับ